อุ้ยโคตรขาวเลย โอ้ย เฮ้ย โทรศัพท์กู นี่มึงเดินไม่ดูทางเลยไงวะ
ผมขอโทษครับ
โธ่ แล้วมึงจะชดใช้ยังไงฮะ
เอางี้ไหมครับเดี๋ยวผมหาบ้านพี่สาวผมเจอแล้วอ่ะผมให้พี่สาวผมมาชดใช้ให้นะครับพี่
นี่ไม่ใช่แคมป์คนงานนะเว้ย บ้านหลังละตั้งหลายล้าน กูว่ามึงมาหาพี่สาวมึงผิดที่แล้ว
จริงๆนะครับพี่ พี่สาวผมอาศัยอยู่ที่นี่จริงๆนะครับ
เลิกแต่งเรื่องได้แล้ว ดูจากสภาพของมึงแล้วเนี่ย มันจะบ้านนอกชัวร์ กูละโคตรเกลียดเลยไอ้พวกบ้านนอกบ้านนอกแบบมึง แล้วนี่ใครอนุญาตให้มึงเข้ามา ออกไปเดี๋ยวนี้เลย
แต่พี่ครับ ผมพูดจริงนะครับพี่ผมไม่ได้โกหกนะถ้าพี่ไม่เชื่อพี่ลองดูที่อยู่นี่ก่อนก็ได้ครับพี่
ไม่ดูเว้ย กูไม่มาเสียเวลากับคนอย่างมึงหรอก แล้ววันนี้เจ้านายมาดูบ้านด้วย ถ้าเจ้านายกูมาเห็นมึง กูโดนแน่เลย ไปเลยมึงออกไปเลย
แต่พี่ครับ ผมมาตั้งไกลอ่ะผมขอเข้าไปเจอพี่สาวผมแป๊บเดียวได้ไหมครับพี่
โอเค ก็ได้ ถือซะว่ากูสงสารมึงแล้วกันนะ แต่พอดีว่า รองเท้ากูมันเลอะอ่ะ งั้นมึงถอดเสื้อมึงมาเช็ดรองเท้าให้กูหน่อยดิ กูจะไม่ไล่มึง ดีปะ
ก็ได้ครับ
เสียงดังโวยวายอะไรกันเนี่ย เฮ้ยนั่นมันชัดนี่ เฮ้ย มันจะมากไปแล้วนะ เขาเป็นน้องชายฉัน
ฮะ ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับคือผมไม่รู้จริงๆอะครับ
นายไม่รู้อ่ะ มันไม่ผิดหรอกนะ แต่ว่านายทั้งดูถูกและรังแกน้องฉันขนาดเนี้ย ฉันจะเอาเรื่องนายให้ถึงที่สุดเลย
คือ ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ คือผมไม่รู้ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะครับ
ไม่ได้ตั้งใจงั้นเหรอ ก็เห็นเห็นอยู่ว่านายทำอะไรอ่ะ นายคิดว่านายเป็นใคร สูงส่งมาจากไหน ถึงได้กล้าดูถูกคนอื่นเขาแบบเนี้ย คนบ้านนอกแล้วไง ฉันเองก็คนบ้านนอก แต่ว่านายก็ยังต้องก้มหัวให้ฉันอยู่ดีนี่
ขอโทษนะคะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็รปภของคุณสิคะ มาดูถูกน้องฉัน แถมยังให้เอาเสื้อมาเช็ดรองเท้าเขาอีกอะ
คะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่นายอีกแล้วเหรอ ทำผิดซ้ำซาก ฉันให้โอกาสตั้งกี่ครั้งแล้ว
บอสครับ ผมต้องขอโทษจริงนะครับ ผมขอโอกาสอีกครั้งนะครับ
นี่นายแอบดูลูกบ้านอีกแล้วเหรอ
คือ ผมดูกระรอกครับ ดูกระรอก
โกหกก็ยังไม่เนียนนะ โอกาสอะมันมีไว้ให้สำหรับคนที่อยากจะกลับตัวจริงๆ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยเห็นค่าโอกาสแบบนาย ฉันไล่นายออก
อย่าไล่ผมออกเลยนะครับ ผมขอโทษครับ
โทษนะ คนอย่างนายอะไม่สมควรได้รับโอกาสอีกแล้ว